สียง เพิ่งมีเสียง มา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  กูลืมซื้อบัฟแล้วนึง
เล่นเล่นสตรีมเด้อ
เหี้ยกูไปล่อซื้ออย่างอื่นหมดเลย โอเคแล้ว ซื้อทันไหม
ท้ายหนึ่งว่ะไอ้ตัวผู้หญิง
เฮียกูไม่ทานเลยสัตว์ผมกดสโคปสอรี่
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูขอพลาดด้วยนะ
ตัวผู้หญิงจะดาวตัวผู้หญิงจะดาวตัวผู้หญิงจะดาว
กลางว่ะ
เข้าไหมล่ะ
เอาละตรงกลาง
เฮ้ยเบอร์เบอร์อะไรวะเอาสายจูงออกดิ
เฮ้ยผู้หญิงจะดาวผู้หญิงจะดาวผู้หญิงจะดาว
ไม่มีระเบิดไม่มีระเบิด
เฮ้ยอยู่ข้างมันทุกคน สวยโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บตัวพี่พี่มากลางมันชุบผมเจ็บ สามสองสามสามหนึ่งสามหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อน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  ชุบได้นะเบอร์สี่เบอร์สี่ชุบได้ ชุบก่อนชุบก่อนเผื่อพลาด
สู้
มาดิน้องมาดิ
สวย
ไป
แกนยี่แกนควินแกน
ไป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 ดูก่อนไปดูก่อนพี่ว่าได้ยัง
เลยเนี่ยกูกูอัดคลิปไปรอเลยเพื่อน กูบอกเลยเดี๋ยวกูพลาดเนี่ยกูชอบลืมพอดีใจกูชอบลืมตัว ได้ปะวะ ติดไหม
ออกออกเข้าใหม่เดี๋ยวออกเข้าใหม่
เฮ้ยได้ที่ติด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 แกนมาสเตอร์
เย้
ดีดี
ใจ
ดูนี่
ดีไฟ
ดีก่อนดีก่อน ที่ติดแกนมาสเตอร์กูหาชื่อไม่เจอ
เหลือกูคนเดียวครับเตง
ว้ายอยู่ครั้งแรก เฮียครั้งแรกในชีวิต
เหลือ เหลือกูคนเดียวครับเตง
อยู่ไหนอีกกี่ดาวฮะอีกอีกอีก
ดาวเดียวดาวเดียว
เชมเลย เฮ้ยเฮ้ยกดเฮียเนี่ย
ดาวเดียวดาวเดียว
นี่เฮียโชว์ประวัติของตัวเองเลยที่เล่นมาเมื่อกี้